ชื่อนางสาวรัตนาผลพาณิชย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อมินค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นเจ้าของร้าน Children's Dress Shop เกี่ยวกับเสื้อผ้าเด็กแฟชั่นค่ะ คือลูกสาวจะเป็นคนชอบแต่งตัว เหมือนได้ไอเดียมาจากลูกเนี่ยค่ะ ก็เลยเอาแบบไปให้ช่างตัด ทีนี้ก็เลยเริ่มขายขยับมาที่บน Lazada เนี่ยค่ะ ขายพวกเพจเฟซ ดูแล้วมันเหมือนไม่ค่อยตอบโจทย์กับลูกค้าอะไรอย่างนี้ค่ะ ขายมานานแล้วค่ะ ประมาณ ห้า ปีได้ รู้จักแม่ค้าในกลุ่มเข้าไปอยู่ในกลุ่ม ก็เหมือนศึกษาข้างในอะไรเงี้ย ดูว่าเขาขายอะไร ก็เลยลองจะเข้ามาสมัครดูข้างใน Lazada ค่ะ ติดต่อถามช่องแชทข้างใน Lazada โดยตรงเลย ที่เลือก Lazada เพราะว่าศึกษามาก่อน เห็นแม่ค้าในนั้นค่ะ ดูแล้วมันเขาขายดีอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยแบบอยากลองมั่งค่ะ ตอนแรกก็ไม่มั่นใจเลย สมัครแรกๆเลยก็เปิดร้านทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่ง เปิดทิ้งไว้ก็เหมือนไม่ได้สนใจหรือใส่ใจอะไรมันตรงนั้น ออเดอร์กลับเด้งเข้าเราไม่รู้ว่าเข้าเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่รู้ว่าตอนนั้นประมาณ สามสิบ กว่าออเดอร์ที่ว่าเข้ามาค่ะ พอมีออเดอร์เข้ามาตอนแรกก็ยังไม่ได้เรียนรู้ กดยกเลิกบ้างอะไรบ้าง ทีนี้ก็เลยเริ่มสอบถามทาง Lazada ค่ะ โทรสอบถาม call center ค่ะ ที่โฟกัสเพราะว่าดูแลลูกค้าเข้าถึงง่ายหมด การค้นหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นงานหลักงานประจำเลย ไม่อยากไปที่ไหนแล้วอะอยากอยู่ที่ Lazada จะเป็นพวกโปรโมท พวก partner อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียนรู้จากในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเลย ก็ดูว่าเขาทำกันยังไง พอเลือกที่จะขายออนไลน์เลยลำพังตัวเองก็เหมือนขายออนไลน์มาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นแล้ว ทีนี้ลองขยับใน Lazada ค่ะ คิดว่ามันน่าจะขายง่ายกว่าพวกหน้าร้านด้วย ก่อนหน้านี้ก็มีมีหน้าร้านนะคะ แต่คือหน้าร้านมันก็ขายได้เทียบไม่ติดกับข้างใน Lazada อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แรงบันดาลใจก็คือเห็นพ่อค้าแม่ค้า อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าอีกคนหนึ่งขายแบบเดียวกับเรา เขาขายได้เยอะกว่าเราใช่ไหมเราก็เลยอยากทำให้ได้มากกว่าเขาด้วยอะไรอย่างนี้ เวลาเข้าระบบหลังบ้านมันก็จะมีไลฟ์สดเด้งมา ทีนี้เราก็เลยศึกษาแล้วกดดูตรงนั้นค่ะ มีครบหมดเลยค่ะ คือเราคุยถามได้ตลอดเวลาก็คือเราศึกษาอยู่ข้างในนั้นเลย จะมีสองตัวมี partner แล้วก็ยิงผ่าน Lazada เนี่ยค่ะ จะช่วยได้เยอะเลยนะ แต่หนูใช้ควบคู่กันค่ะ วางแผนที่จะมีบ้านอยู่แล้วค่ะ ทีนี้ก็เลยตัดสินใจกู้บ้าน เลยใช้ใน Lazada Statement พวกเวลาเงินเข้าเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยื่นได้ไปประมาณสักสองอาทิตย์ ทางธนาคารก็โทรกลับมาถามว่าทำไมถึงเป็นเงินบริษัทเข้า คือตอนนั้นก็เลยเพิ่งรู้ว่าอยู่ใน Lazada ก็เหมือนทำงานบริษัท ฝากถึงที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ต้องหาที่ว่าตัวเองชอบ คิดว่ามันคือประสบการณ์ของตัวเอง ลองเลือกมาอยู่ข้างใน Lazada ดูว่ามันขายได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Lazada.